เกษตรกรแพ็คเพื่อก็เลยมันดูน่า
ระหว่างการเดินทางไปสำรวจความเสียหายที่เมืองคาเซนุมะ อดีตนายกรัฐมนตรีของไทย
เนี่ยโอท็อปเขา
ได้แวะเยี่ยมศูนย์สินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ของแคว้นโทโฮกุ
เป็นเหมือนโอท็อป
ร้านนี้เป็นร้านที่รัฐบาลท้องถิ่นจัดตั้งขึ้น เพื่อให้เกษตรกรและชาวบ้าน สามารถนำสินค้าที่ผลิตในชุมชนของตนเองมาขาย
นี่เป็นที่ที่เขาเกษตรกรเอาของมาขายอ่ะ
โดยจะมีการจัดเป็นลำดับตัวเลขสำหรับเกษตรกรและแต่ละครอบครัว
เกษตรกรเอาของมาขาย
เพื่อนำสินค้ามาวางขายค่ะ
ทำเต้าเจี้ยวบดที่ทำเป็นน้ำมิโซะ
ทั้งนี้หากสินค้าหมด ลูกค้าก็จะมีการติดต่อกับเกษตรกรโดยตรง เพื่อให้นำสินค้ามาวางจำหน่าย อดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า จะกลับไปเสนอแนะให้รัฐบาลผลักดันโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ของประเทศไทย ให้กลับมาคึกคัก และเป็นที่ยอมรับอีกครั้ง
อันนี้เป็นช่องทางที่ดีว่าเขาสอนให้คน ชาวบ้านเนี่ยรู้จักทำแพคเกจิ้ง แล้วก็เสร็จแล้วก็ มีที่ขายให้ อย่างเงี้ยเป็นที่ที่ข้างทางขายของเนี่ยดีมากๆคนมาจากที่ไกลก็อยากจะซื้อว่าอย่างน้อยๆไปซื้อของประจำท้องถิ่นนั้นมา ไปฝากคนอะไรเงี้ย
โดยสินค้าที่นำมาวางขายจะมีการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม โดยจะมีการให้ความรู้กับเกษตรกรในท้องถิ่นทางด้านการพัฒนา และการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับสินค้าที่วางจำหน่าย นอกจากนี้สินค้าโอท็อปของญี่ปุ่นที่วางจำหน่ายยังมีการจัดอันดับสินค้าของชุมชนที่ได้รับรางวัลอีกด้วย
แบ่งสเปซให้เหมือนกับ consignment ของ
โดยสินค้าที่ได้รับรางวัลมักจะขายดีและหมดก่อน
ข้าวเหนียวที่เขาใส่ขวดแดงจำได้ไหม
เหมือนกับการให้ดาวของโอท็อปในประเทศไทยค่ะ